ก็จะพลาดไปไม่ได้เลยก็ฝากปูเป้ BNK ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือหายไปจากสารระบบกลุ่มเหมือนกัน
หายตุ่ม
ไม่ค่อยได้คุยเลยแต่คือคุยก็ยังตอบอยู่ใช่ไหมมึงคุยอ่ะ
ตอบอ๋อฝากไอ้นี่ด้วยเขาจะมีเลือกตั้ง
อ๋อใช่ฝากให้ปูเป้ BNK ได้ที่หนึ่งด้วยนะคะใครที่ดูคลิปนี้ก็เราก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนสาวอยากให้เพื่อนสาวอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็น center สักเพลงหนึ่ง
มันยังไม่เคยเลขตัวเดียวปะยัง
ยัง
รอบแรก11รอบที่2 10
เออ
เพราะว่ารอบสองอะฉันน่ะเคยคุยกับนางว่ามึงกูอยากให้มึงอะอยู่เลขตัวเดียวอะอะไรเงี้ย
เออ
แบบแล้วนางอะก็บอกนะว่านางก็อยากอยู่เลขตัวเดียวเหมือนกันอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบลุ้นว่าแบบนางต้องได้เลขตัวเดียวแต่สรุปก็คือขึ้นมาอันดับหนึ่งถ้าผิดพลาดก็คือขออภัยด้วยนะคะแต่จำคร่าวๆได้ประมาณนี้ว่าแบบนางขึ้นมาไม่หะไม่เยอะอะคือเหมือนอันนึงสักอย่างนั่นแหละแต่คือยังเป็นเลข2ตัวอยู่มั้งใช่ดิ
ไม่เยอะ ใช่ใช่สองตัวเพราะว่าเพลงอันนั้นน่ะนางก็อยู่ริม
อีเป้อะอยู่ริมทุกเพลงค่ะ
อยู่ริม เป็นนางริม
ไม่เป็นนางริมไม่ริมซ้ายก็ริมขวา
เออ
แต่อันนี้ยังได้อยู่ตรงกลางแต่ถ้านับตามความเป็นจริงอะถ้าเหลือ16คนอะก็คือมันอยู่หลัง
ใช่ ก็อยู่ ใช่
เข้าใจปะมันก็คือเต้นอยู่หลังแต่อันนี้พอคนเยอะปุ๊บก็จะมีหลังนางไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ฝากโหวตเพื่อนหนูเยอะๆด้วยนะคะปูเป้
ใช่
BNK ฝากด้วยค่ะ
อยาก ให้เป็น center เดี่ยวด้วยนะแบบเพลงเนี่ยเขายังไม่เคยเป็นเลยนะ
จริง
แค่แบบตอนนั้นคู่กับน้องปอนใช่ไหม
แต่นั้นก็เป็นเพลงหลักใช่แต่เพลงนางเป็น
เพลงหลักและอีก
center คนเดียวอ่ะอันนั้นเป็นเพลงเหมือนเพลงรอง
เพลงรองแต่ก็อยากให้เป็นเพลงหลักเหมือนกันคนเดียว
ใช่แบบคนเดียวอ่ะ
ใช่
<laughs> ระหว่างว่าไปนอนแล้วคือคนคู่แข่งอ่ะคือโหวตกันจุกเวอร์
เออแต่ ก็โหวตให้คนอื่นด้วยนะคะ
แต่คือแบบว่าใครที่เป็นแฟนคลับปูเป้ก็คือช่วยให้แบบนางถึงฝันหน่อยฝันที่ไม่กล้าฝันแบบว่านางคงใจฟูอะถ้านางได้แบบอันดับเดียวอันเลขตัวเดียวก็ได้อย่างน้อยก้าวขึ้นไปอย่างเงี้ย
จริง อืม จริง <laughs> เก้าก็ได้
ก็ดีใจแล้ว เข้าใจปะก็ฝากด้วยนะคะ